นี้ก็คือเราอาจจะรู้จักกันโดยย่อๆว่าวัดสุทัศน์นะครับ สำหรับวัดสุทัศน์แห่งนี้มีชื่อเต็มๆนั้นคือว่ามีเหตุผลอะไรจึงเป็นวัดประจำรัชกาลที่8นั้น ก็เดี๋ยวเราดูกันไปตามลำดับนะครับ โดยเฉพาะสถานที่สำคัญนั้นมีอยู่ด้วยกัน3แห่งนะครับ คือพระวิหารหลวง พระอุโบสถและศาลาการประเรียน สถานที่ที่เราเห็นอยู่เนี้ยนะครับเบื้องหน้านี้เรียกว่าพระวิหารหลวง ซึ่งถือว่าเป็นอาคารประธานของวัดนะครับสำหรับที่พระวิหารหลวงนี่มีสิ่งที่น่าสนใจสำคัญมากมายเลย เพราะฉะนั้นเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลากับทุกท่านที่มานะที่นี้แล้วนะครับ ก็จะขอ นำทุกท่านขึ้นไปสู่ด้านบนพระวิหารนะครับ เป็นสถานที่แรก
ไปอยู่ที่สำนักแถวด้านหน้าแล้ว แถวเลยครับตั้งสองแถวเลยครับ ดูหลังที่เราดูมีเล็ก ไปสองแถวเลยลูกสองแถวตามพระอาจารย์ไปเลยครับสองแถว พยายามเก็บมือด้วยนะครับ
เพราะฉะนั้นเราทุกคนในฐานะที่เป็น พุทธบุตรจึงถือว่าเป็น ลูกหลานของพระพุทธเจ้า เพราะฉะนั้นก็ควรที่จะแสดงความเคารพต่อองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าก่อน ด้วยการกระทำก็คือการกราบนะครับ พร้อมๆกัน สามเณรทุกรูปนะครับพนมมือขึ้น มาตั้งใจกราบพร้อมกันนะครับพนมมืออัญชลี วันทา อภิวาท อัญชลี วันทา อภิวาท อัญชลี วันทา อภิวาท วันทา อัญชลีต่อไปนั่งพระเพียบลงได้นะครับ
ขอบคุณครับพระอาจารย์
สำหรับสถานที่แห่งนี้อย่างที่บอกไปแล้วว่าเป็นสถานที่สำคัญแห่งแรกของวัดสุทัศน์นะครับ วัดสุทัศน์แห่งนี้สร้างพ.ศ. 2350 นะครับ ตั้งแต่สมัยรัชกาลที่ 1 เสร็จสิ้นในพ.ศ. 2390 ในสมัยของรัชกาลที่ 3 สำหรับที่พระวิหารหลวงแห่งนี้มีสิ่งสำคัญมากมาย โดยเฉพาะอย่างยิ่งที่เราเห็น คือพระประธานนะครับ พระประธานองค์นี้มีขนาดใหญ่โตมากนะครับ มีชื่อว่าพระศรีศากยมุนีนะครับ พระศรีศากยมุนี เป็นพระพุทธรูปที่หล่อจากโลหะสำริดแล้วมีการลงรักปิดทอง นะครับ หน้าตักกว้าง นะครับ3 วากับ1 คืบพระพุทธรูปองค์นี้นี่สร้างขึ้นในสมัยสุโขทัย นะครับสมัยสุโขทัยซึ่งเราถือกันว่าเป็น ราชอาณาจักรแรกของไทยเรา ในตั้งในสมัยสุโขทัยในสมัยของพระมหาธรรมราชาฤทัยนะครับ พระพุทธรูปองค์นี้เนี่ยแต่เดิมนั้น อยู่ที่จังหวัดสุโขทัยนะครับไม่ได้อยู่ที่กรุงเทพของเรา แต่ว่ารัชกาลที่หนึ่งเมื่อทรงกำหนดที่จะสร้างวัดณสถานที่แห่งนี้เมื่อพ.ศ. 2350 แล้ว จึงโปรดเกล้าให้ไปอัญเชิญพระพุทธรูปสำคัญมาจากหัวเมืองคือจะไปอัญเชิญพระพุทธรูปองค์นี้นะครับ แต่เดิมนั้นอยู่ที่วัดมหาธาตุสุโขทัยพระพุทธรูปองค์นี้เนี่ยถ้านับ ในบรรดาพระพุทธรูปที่หล่อขึ้นในสมัยสุโขทัยและเป็นศิลปะสุโขทัยแบบนี้นะครับ นับว่าเป็นพระพุทธรูปที่หล่อขึ้นจากโลหะที่องค์ใหญ่ที่สุดในบรรดาพระพุทธรูปศิลปะสุโขทัยที่มีการหล่อขึ้นในสมัยสุโขทัยนะครับ เมื่อ พระพุทธรูปองค์นี้เนี่ย เมื่อรัชกาลที่หนึ่งให้อัญเชิญมาจากสุโขทัยแล้ว นะครับมาถึงกรุงเทพถามว่าในสมัยก่อนเนี้ยไม่มีรถในการลากนะครับจะเอาอะไรมา จะใส่เกวียนมาได้ไหมเพราะว่าพระองค์ใหญ่มากใส่มาได้ไหมครับ คิดว่าคงไม่ได้ เพราะฉะนั้นวิธีการของโบราณก็คือ อัญเชิญพระพุทธรูปนี้ใส่แพมา ล่องมาจากแม่น้ำยมมาสู่ลำน้ำเจ้าพระยา แล้วมาขึ้นที่บริเวณท่าช้างนะครับข้างท่าพระจันทร์เนี่ยแถวพระบรมมหาราชวังเมื่ออัญเชิญพระพุทธรูปองค์นี้ขึ้นแล้วนะครับ ปรากฏว่าพระองค์นี้ใหญ่มากมีซุ้มประตูอยู่ไม่สามารถผ่านได้รัชกาลที่หนึ่งให้รื้อซุ้มประตูทิ้งเลย เมื่อรื้อซุ้มประตูแล้วอัญเชิญพระพุทธรูปองค์นี้ผ่านด้วยเหตุนี้ตรงท่าช้างที่อัญเชิญพระพุทธรูปองค์นี้ขึ้นนะครับจึงเรียกชื่อกันอีกอย่างนึงว่าท่าพระนะเราจึงสังเกตเห็นว่าตรงนั้นมีเป็นที่ตั้งของวังเรียกว่าวังท่าพระ หรือ ปัจจุบันนี้มหาวิทยาลัยศิลปากรตั้งอยู่ก็เรียกว่ามหาวิทยาลัยศิลปากรวังท่าพระนะครับเกิดจากคำว่าท่าพระคือการที่ท่าที่อัญเชิญพระพุทธรูปองค์นี้ขึ้นเมื่ออัญเชิญมาแล้วผลปรากฏว่า รัชกาลที่หนึ่งก็ให้มีการสำรวจดูว่ามีอะไรผิดปกติบ้างที่ไม่ถูกต้องก็มีการหล่อแก้ นะอยู่ด้วยกันประมาณ3 อย่างด้วยกันนะครับให้เราดูที่พระพุทธรูปเห็นขึ้นไปดูที่พระพุทธรูปนะครับสิ่งที่มีการ หล่อแก้ในสมัยรัชกาลที่หนึ่งก็คือ เราดูที่ระหว่างคิ้วนะครับระหว่างคิ้วของพุทธรูปเนี่ย จะมี พระอุณหิตนะครับหรือพระอุณาโลมนี่ งอกออกมาในระหว่างคิ้วนี้อันนี้เป็นการหล่อขึ้นใหม่ในสมัยรัชกาลที่หนึ่ง อย่างที่สองก็คือนิ้วพระหัตถ์ หรือนิ้วมือของพุทธรูปนี้ถ้าเราไปดูพุทธรูปสุโขทัยเนี่ย ท่านจะทำนิ้วมือไม่เท่ากันอันนี้เราสังเกตเห็นว่าก็ไม่เท่ากันนะครับแต่ว่าสี่นิ้วที่เหลืออยู่เนี่ยท่านทำเท่ากันหมดแต่ในความเป็นจริงนิ้วมือคนทั้งสี่นิ้วที่เหลือนี่ไม่เท่ากันสุโขทัยนั้นทำนิ้วมือไม่เท่ากันนะครับแต่ในสมัยรัชกาลที่หนึ่งนั้นให้หล่อแก้แล้วก็ทำนิ้วมือให้เท่ากัน ต่อมาอยู่ด้านหลังนะครับเป็นหมอนรองที่ ข้อศอกซึ่งในที่นี้มีผู้สันนิษฐานว่าอาจจะเกิดจากการที่พระพุทธรูปองค์นี้ชำรุดหรือเปล่าตอนที่อัญเชิญมาจึงได้มีการทำหมอนดันไว้ที่ข้อศอกนะครับเมื่ออัญเชิญพระพุทธรูปองค์นี้มาแล้วเนี่ยเขาบอกว่าตอนนั้นรัชกาลที่หนึ่งท่าน คือพูดง่ายๆว่าอายุมากพอสมควรแล้วก็ป่วยด้วย ทีนี้ท่านก็ต้องการที่จะให้วัดเนี้ยสำเร็จขึ้นเป็นวัดให้ได้ในสมัยของท่าน เชิญพระพุทธรูปองค์นี้ขึ้นตั้งท่านก็รับสั่งว่าสิ้นธุระแล้วหมายความว่าความตั้งใจที่จะทำให้เป็นวัดอย่างน้อยก็สำเร็จ ทีนี้ ทุกคนอาจจะได้ยินเมื่อด้านล่างว่าวัดสุทัศน์แห่งนี้เป็นวัดประจำรัชกาลที่8ถามว่ามีอะไรเกี่ยวข้องกับรัชกาลที่8หรือ เพราะวัดสุทัศน์นี้สร้างสมัยรัชกาลที่1นะครับเสร็จสมัยรัชกาลที่3ไม่มีอะไรเกี่ยวข้องกับรัชกาลที่8เลย วัดสุทัศน์แห่งนี้เป็นวัดประจำรัชกาลที่8โดยอนุโลมเพราะว่าเป็นที่บรรจุพระบรมราชสรีรังคาร คืออะไรบรมราชสรีรังคารถ้าพูดตามภาษาชาวบ้านเราก็คือ เถ้ากระดูกนะครับ ของรัชกาลที่8นั่นเองถามว่าเอามาบรรจุไว้อยู่ที่ไหนล่ะไม่มีใครเห็นก็ให้มองที่ฐานของพระพุทธรูปองค์นี้นะครับ ที่เราดูตรงกลางของฐานพระพุทธรูปเนี่ยมีลักษณะเป็นผ้าห้อยผืนใหญ่ห้อยลงมาตรงกลางนี่แหละครับเป็นสถานที่บรรจุพระบรมราชสรีรังคารของรัชกาลที่8ด้วยเหตุนี้วัดสุทัศน์จึงถือเป็นวัดประจำรัชกาลที่8โดยอนุโลมไปโดยนะครับ แต่ในหลวงรัชกาลที่9จะให้อัญเชิญมาไว้ที่นี่ก็ไม่ใช่ มีสาเหตุมาจาก ในครั้งหนึ่งเมื่อครั้งที่รัชกาลที่8ทรงพระเยาว์เสด็จมาที่วัดสุทัศน์แห่งนี้ นะครับก็รับสั่งว่าวัดแห่งนี้นะเงียบสงบน่าอยู่เสียจริง นะครับ เขาจึงได้นำพระราชปรารภหรือพระราชดำรัสของรัชกาลที่8ส่วนนี้ มาแล้วครับจึงได้อัญเชิญพระบรมราชสรีรังคารของรัชกาลที่8มาประดิษฐานไว้ที่นี้ดังนั้นที่วัดสุทัศน์จึงเป็นวัดประจำรัชกาลที่8อัญเชิญพระบรมราชสรีรังคารนี้มาประดิษฐานไว้เมื่อวันที่4 เมษายน พ.ศ.
2493 นะครับ ต่อมา ภายในพระวิหารหลวงแห่งนี้มีเสาอยู่กี่ต้นครับ น้องเนนมองเห็นไหมครับไปจนถึงสุดมีเสาทั้งหมดกี่ต้นครับ ใครตอบได้บ้าง เสามีด้วยกันทั้งหมด8ต้นนะครับที่เสา8ต้นนี้ เขาทำเอาไว้เขียนเป็นเรื่องราวเกี่ยวกับ สวรรค์ นรกแล้วก็โลกมนุษย์นะครับภาพเขียนเหล่านี้เป็นภาพเขียนในสมัยรัชกาลที่3ทั้งนั้นนะครับ แต่ถามว่ามีอยู่ที่เสาต้นหนึ่ง ซึ่งน่าสนใจมากๆเป็น สิ่งที่ทำให้คนรู้จักวัดสุทัศน์ในอีกมิติหนึ่ง นะครับ นั่นก็คือเรื่องราวของ เปรตวัดสุทัศน์นะครับเพราะฉะนั้น น้องเณรทุกรูปได้มาที่เนี่ย ถ้าเกิดว่า ลาสิกขาไป เกิดพ่อแม่ปู่ย่าตายายถามก็จะได้ตอบได้ว่าตัวเองเมื่อครั้งที่บวชนั้นมีโอกาสได้มาเห็นเปรตวัดสุทัศน์จริงๆแล้วนะครับก็คือเป็นภาพจิตรกรรมที่เขียนไว้ที่เสา ต้นสุดท้ายนะครับอยู่ ฝั่งทิศตะวันออกเนี่ยนะครับจะเขียนเรื่องราวของเปรตเดี๋ยวจะพาเดินไปดูนะครับต่อมาที่ฝาผนังทั้งสี่ด้านนะครับที่ฝาผนังทั้งสี่ด้านนี้เขียนเป็นเรื่องราวประวัติของพระพุทธเจ้า ในอดีตนะครับตามคัมภีร์พุทธวงศ์เขียนไว้ทั้งหมด27พระองค์ แต่ที่จริงแล้วพระพุทธเจ้าของเราเนี่ยพระองค์ปัจจุบันเนี่ยเป็นพระองค์ที่28นะครับแต่ว่าเขียนไว้ณสถานที่นี้เพียง27พระองค์นะครับถามว่าอีกพระองค์หนึ่งไปเขียนไว้ที่ไหนเดี๋ยวเราไปดูสถานที่ต่อไปก็จะมีคำตอบนะครับ ต่อมา นอกจากจิตรกรรมฝาผนังทั้งสี่ด้านนี้นะครับเขียนเป็นเรื่องราวประวัติของพระพุทธเจ้าในอดีต27พระองค์แล้ว ที่เหนือบานประตูหน้าต่าง ขึ้นไปทุกบานนะครับเรามองดูคงจะเห็นว่ามีกรอบรูป อยู่เหนือบานประตูหน้าต่าง บานประตูหนึ่งหน้าต่างหนึ่งก็มีบานประตูละ3รูปภาพ3กรอบด้วยกันอันนี้เป็นภาพจิตรกรรมเขียนเรื่องราวเกี่ยวกับ สัตว์หิมพานต์สัตว์หิมพานต์คืออะไรครับ คือสัตว์ที่มีอยู่จริง บ้าง และเป็นสัตว์ที่ผสมจินตนาการ เข้าไปบ้างนะครับอันนี้เป็นสัตว์หิมพานต์ซึ่งมักจะปรากฏใน เรื่องราววรรณคดีต่างๆนะครับเรื่องราววรรณคดีต่างๆต่อมา ก็จะเป็นด้านหน้านะครับซึ่งเป็นบานประตู นะครับบานประตูแล้วก็ด้านหลังนี้ เป็นภาพประติมากรรมสลักสมัยทวาราวดี เพราะฉะนั้นเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาอีกจะพาไปดู นะครับที่ประตูด้านหน้าก่อนทุกรูปนะครับหันหน้าไป ด้านหน้าแล้วก็ไปยืนอยู่บริเวณประตู นะครับเดี๋ยวจะไปอธิบายให้ฟังว่าบานประตูนี้คือบานประตูอะไรและมีความสำคัญอย่างไรบ้างนะครับ
ตรงนี้นี่พระวิหาร
ครับ วิหาร อ่ะไปตรงนู้นลูกตรงประตู ประตูกลาง สำหรับตรงเนี้ยพระเจ้าแผ่นดินรัชกาลที่ อะไรครับเนี่ย รัชกาลที่สองของกรุงรัตนโกสินทร์เป็นผู้ ทรงจำหลักคือพูดตามภาษาชาวบ้านเราก็คือสลักแกะสลักเอาไว้ ที่เห็นนี้เป็นการแกะสลักจากไม้ แผ่นใหญ่ แผ่นเดียว คือไม้ที่เราบานประตูที่เราเห็นเนี่ยไม่มีการนำไม้หลายๆแผ่นมาต่อกันนะครับคือเป็นไม้แผ่นเดียวนะเพราะฉะนั้นสามเณรลองคิดว่า ไม้แผ่นหนึ่งใหญ่ขนาดเนี้ย ต้นไม้จะต้องใหญ่ขนาดไหนนะครับเพราะฉะนั้นจะต้องใหญ่โตมาก บานประตูนี้แกะสลักเป็น ดอกไม้ต่างๆเครือเถา รวมถึงสิงสาราสัตว์ต่างๆที่แกะสลักเอาไว้ ความพิเศษก็คือบานประตูนี้แกะสลักลึกลงไปถึง 14นะครับถึง14เมตรนะถึง14เซนติเมตรนะครับก็ว่ากันไป สำหรับบานประตูนี้แกะสลักไว้ นะครับ มีความลึกถึง14เมตรนะครับซึ่งนอกจากลึกลงไปแล้วเนี่ย เราจะสังเกตเห็นว่าแกะสลักโดยที่ จากไม้แผ่นเดียวอย่างที่บอกแล้วเพราะฉะนั้นในปัจจุบันนี้วิวัฒนาการแม้จะก้าวหน้าไปอย่างไรก็ยังไม่มีที่ไหนทำได้นะครับแต่ว่าบานประตูคู่นี้คู่กลางนี้ ไม่ใช่สิ่งที่ทรงแกะสลักด้วยพระองค์เองทั้งหมดนะครับ คือทรงแกะสลักร่วมกับกรมหมื่นจิตรภักดีส่วนบานที่ทรงแกะสลักด้วยฝีพระหัตถ์นั้นถูกไฟไหม้ไปเมื่อพ.ศ. 2502 นะครับแต่ว่าไม่ได้ไหม้ทั้งหมดนะครับไหม้ไปฝั่งหนึ่งปัจจุบันนี้ก็เก็บรักษาอยู่ที่พิพิธภัณฑสถานแห่งชาติพระนครส่วนบานที่เรามาดูหรือเห็นอยู่นี้อัญเชิญมาจากด้านหลังนะครับมาไว้ด้านหน้าแทนแต่ก็ถือว่าเป็นบานประตูฝีพระหัตถ์ที่สำคัญและล้ำค่า นะครับคู่ควรแก่การมาดูมาชมอีกแห่งหนึ่งนะครับต่อไปจะไปดู บริเวณด้านหลังนะครับซึ่ง เป็นการเขียนจิตรกรรมเกี่ยวกับ ภาพเปรตนะครับแล้วก็จะไปดูประติมากรรมสลักหินทรายต่อไป ยืนตรงนี้ สำหรับที่นี่นะครับอย่างที่บอกไปแล้วว่า จะพา ทุกท่านมาดูสิ่งที่เป็นไฮไลท์ของวัดสุทัศน์ที่ ได้ยินได้ฟังแล้วอาจจะเกิดความ หวาดกลัวอย่างหนึ่งก็คือเรื่องของ เปรตวัดสุทัศน์นะครับถามว่าเอาเปรตวัดสุทัศน์อยู่ตรงไหนนะครับอยู่ที่เสาต้นเนี้ย มองขึ้นไปด้านบนอยู่บริเวณประมาณตรงกลางของเสา นะตรงกลางเสา เสาต้นนี้เขียนเป็นรูปเปรตอย่างไร เราดูที่ภาพที่เขาเขียนไว้ตรงกลางเสาสิครับ เขาวาดภาพเป็น คน ไม่ใส่เสื้อผ้า นอนเปลือยกายอยู่ทอดกายยาวขวางถนนหนทางไว้ แล้วก็มีภาพใครกำลังทำอะไรนะ ภาพพระกำลังอุ้มบาตร องค์แรกนั้นกำลังตักน้ำกอกใส่ปากของเปรตตนนี้อยู่นะครับอันนี้แหละเป็นภาพเปรตวัดสุทัศน์ซึ่ง มีอยู่จริงๆก็คือภาพนี้นะครับมีอยู่จริงๆแล้วก็ เป็นภาพที่เขียนไว้ในสมัยรัชกาลที่3ไม่ใช่เพิ่งเขียนใหม่นะครับเพื่อต้องการที่จะให้คนมาดูมาชมเปรตตัวนี้เนี่ยชื่อว่า กันจิกาศูนย์นะครับกันจิกาศูนย์เปรตซึ่ง เราสังเกตเห็นว่าเปรตตัวนี้ นอนอยู่ถัดขึ้นไปนั้นเห็นเรือไหมครับ มีเรือสำเภามีอะไรอยู่ก็คืออยู่ใกล้ๆกับ ทะเลหรือแม่น้ำนั่นเองแต่ทำไมจึงไม่สามารถที่จะดื่มน้ำได้ นั่นเพราะว่าเป็นเพราะผลแห่งกรรมชั่วที่ทำเอาไว้ เปรตตัวนี้บอกกับพระ ที่มาช่วยกันลำเลียงตักน้ำใส่บาตรให้ใส่ปากให้เนี่ยว่าตนเองนะอยากจะกินน้ำเหลือเกินแต่ว่าด้วยผลแห่งกรรมชั่วที่ทำเอาไว้เนี่ย ลุกขึ้นไปจะไปกินน้ำปรากฏว่าน้ำนี่แห้งหมดเลย มีแต่ดินมีแต่ทรายในแม่น้ำในอะไรเนี่ยเพราะฉะนั้นพระท่านจึงสงสารจึงได้ช่วยกันสวดมนต์แผ่เมตตาให้และตักน้ำใส่ปากให้กับเปรตนะครับอันนี้เป็นภาพเปรตที่เห็นได้ชัดที่สุดแต่ว่าโดยแท้ที่จริงแล้วเสาต้นนี้ทั้งหมดนะครับทั้งสี่ด้านเนี่ยสำหรับเสาต้นนี้ เขียนเรื่องราวเกี่ยวกับเปรตหมดเลยดังนั้นเสาต้นนี้จึง เรียกอย่างนึงว่าเสาแห่งเปรตคือทั้งสี่ด้านเขียนเกี่ยวกับเรื่องราวของเปรตแต่ว่าที่เห็นเปรตได้ชัดที่สุดก็คือฝั่งทิศตะวันออก นี้แหละครับที่ชี้ให้ดู ต่อไป เปรตก็คือสัตว์นรกชนิดหนึ่งซึ่งได้ไป คนที่ทำกรรมชั่วมากๆเมื่อได้ตายไปแล้วได้ไปเสวยผลกรรมในนรกอย่างหนึ่ง ซึ่งลักษณะของเปรตนี้ ตามที่เราอาจจะได้ยินได้ฟังกันหรือดูตามละครก็คือ ตามละครบอกว่าอย่างไรครับคือเช่น สูงตัวสูง เท่าต้นตัวสูงมากมือเท่าใบลานปากเท่าลูกเข็มอะไรทำนองนี้เป็นลักษณะอย่างนี้นะครับ ต่อมา จะเป็นทางด้านนี้นะครับ ด้านนี้ ที่จะให้ดู จะอยู่ตรงกลาง เราเห็นไหมครับที่สี ออกจะเป็นสีออกเทาๆเนี่ย ตรงกลางตรงนี้คือภาพประติมากรรมสลักนี่นะครับเนี่ยชี้ให้ดูอยู่นี่ภาพประติมากรรมสลัก จากหินทรายนะครับทำจะขึ้นจากหินทราย ทำขึ้นในสมัย ทวาราวดีนะครับทำขึ้นสมัยทวาราวดีซึ่ง ปัจจุบันนี้ภาพนี้ถือว่ายังถือว่าเป็นภาพที่ สมบูรณ์ที่สุดนะครับในส่วนที่ขุดค้นพบในที่อื่นๆก็มีเหมือนกันแต่ว่าไม่บริบูรณ์เต็มทั้งแผ่นอันนี้เป็นบริบูรณ์เต็มทั้งแผ่นนะครับ มีอายุเป็นพันกว่าปีแล้วสำหรับภาพนี้ แล้วเขา สลักแกะสลักเกี่ยวกับเรื่องอะไรไว้ให้น้องเนนดู เขาทำเส้นแบ่งขั้นเส้นแบ่งภาพอันนี้เอาไว้อยู่มีเส้นขั้นกลางภาพตอนล่างนี้ เขาสลักเป็นเรื่องราวพระพุทธเจ้าทรงกระทำยมกปาฏิหาริย์ก่อนที่จะเสด็จขึ้นไปบนสวรรค์ชั้นดาวดึงส์นะครับยมกปาฏิหาริย์นี่คำว่ายมกหรือยมกะนี้ แปลว่าเป็นคู่นะครับเพราะฉะนั้นในวรรณยุกต์ภาษาไทยเราเองเนี่ยคำที่ทำซ้ำๆเขาจึงมักใช้ไม้ยมกนะครับเพราะฉะนั้นอันนี้ ยมกปาฏิหาริย์คือการที่พระพุทธเจ้าทรงแสดงปาฏิหาริย์เป็นคู่นะครับ เราจะสังเกตว่าเป็นคู่อย่างไร พระพุทธเจ้าทรงแสดงปาฏิหาริย์นี้ใต้ต้นมะม่วงนะครับทำเป็นคู่คือเราเห็นไหมครับ กิ่งข้างเนี้ยเป็นพระพุทธรูปนอนข้างนู้นก็นอน ขึ้นไปด้านบนอีกทำท่าทางเหมือนกันเป็นคู่คู่ ซึ่งตามประวัติเขาได้กล่าวไว้ว่าเมื่อพระพุทธเจ้าทรงแสดงยมกปาฏิหาริย์เสร็จแล้ว ก็เสด็จไปจำพรรษาบนสวรรค์ชั้นดาวดึงส์ด้านบนขึ้นไปเขาจึงเขียนเป็นเรื่องราวพระพุทธเจ้าเมื่อครั้งประทับอยู่บนสวรรค์ชั้นดาวดึงส์ ถ้าถามว่าพระพุทธเจ้าขึ้นไปจำพรรษาบนสวรรค์ชั้นดาวดึงส์ทำไม ก็ไปทรงตอบแทนพระคุณพระมารดาของพระองค์ พระมารดาของพระองค์ มีพระนามว่าอะไรใครรู้ไหมครับ มารดาของพระพุทธเจ้า มีพระนามว่าพระนางสิริ มหามายานะครับ ซึ่ง พระนางสิริมหามายาเนี่ยสิ้นพระชนไปแล้ว อันนี้ได้ พระพุทธเจ้าเสด็จไปโปรดบนสวรรค์ชั้นดาวดึงส์ถามว่าที่ไปทำอยู่เนี่ยกำลังทำอะไร ไปแสดงพระอภิธรรม เทศพระอภิธรรมโปรดพระพุทธมารดาบนสวรรค์ เพราะฉะนั้น อันนี้เป็นภาพซึ่งแสดงเรื่องราวถึงสองตอน และให้คติธรรมกับเราว่าอย่างไรบ้าง ในตอนล่างเนี้ยให้คติธรรมแก่เราว่า เราทุกคนนะครับ จะต้องมีสองอย่างคือหนึ่ง เวลาใครมาข่มเหงมารังแกก็จะต้อง ข่มเหงรังแกคนที่ ข่มเหงคนที่ควรข่มเหง แล้วต่อมาใครดีกับเราใครยกย่องเราก็ควรยกย่องคนที่ควรยกย่องต่อมาด้านบนนั้นให้คติธรรมเกี่ยวกับเรื่องของความกตัญญูกตเวทีตอบแทนพระคุณ บิดามารดาดังเช่นพระพุทธเจ้าของเรานี้แม้กระทั่งเป็นพระพุทธเจ้าแล้วยังไม่ลืมพระคุณพระพุทธมารดาได้เสด็จไปแสดงพระอภิธรรมโปรดบนสวรรค์ชั้นดาวดึงส์นะครับ ต่อมาก่อนจะลงไปด้านล่างนะครับบริเวณเสา หลายๆต้นเนี่ย จะมีผ้าอาจจะมี พระพุทธรูป ปางต่างๆมากมายนะครับแต่ที่จะ กล่าวถึงมีที่นี้อยู่ด้านหน้านี้ อันนี้ไม่ใช่พระพุทธรูปนะครับนั่นที่อยู่ด้านหน้าตรงนี้ มีอยู่ด้วยกันทั้งหมด5 องค์ใครพอจะเดาได้บ้างวันนี้เขาเรียกว่าอะไร มีกลุ่มคนอยู่5 คนซึ่งไปดูแลพระพุทธเจ้าก่อนที่จะได้ตรัสรู้ กลุ่มคนกลุ่มนี้เรียกว่าปัญจอะไรครับ ป่าปัญจวัคคีย์อันนี้เป็นรูปหล่อของปัญจวัคคีย์นะครับซึ่งหล่อขึ้นในสมัยรัชกาลที่3ซึ่งค่อนข้างจะแปลกตาทั่วจากทั่วไปนะครับอาจจะไม่เคยได้เห็นมาก่อน คือ ทำท่าทางดูสิครับ น่าทำท่าทางแต่ละองค์เนี่ยทำท่าทางแปลกๆทั้งนั้นนะครับ แต่ว่าองค์ที่คิดว่าเป็นหัวหน้าคิดว่าองค์ไหนเป็นหัวหน้าเอา
คนกลางครับ
องค์กลางต้องเป็นหัวหน้าถามว่าทำไมจึงถือว่าองค์กลางเป็นหัวหน้าเพราะว่าดูท่าทางสิครับ โอ้โหนั่งไขว่ห้างไม่พอนะครับในมือด้านนึงยังถือจอกน้ำแก้วน้ำเอาไว้อีกนะครับอันนี้จึงเป็นประติมากรรม หล่อรูปหล่อพระปัญจวัคคีย์ได้แก่ พระอัญญาโกณทัญญะ พระวัปปะพระภัททิยะพระมหานามะและพระอัสสชิอันนี้หล่อขึ้นจากทองแดงขัดเกลี้ยงนะครับในสมัยรัชกาลที่3นะครับซึ่งโปรดให้หล่อขึ้น นะครับต่อไปก็จะเป็น พระเป็นพระพุทธรูปอย่างเนี้ยนะครับ ซึ่งจะมีเดี๋ยวเราจะไปดูทางด้านล่างสำหรับพุทธรูปอย่างนี้ เราเรียกกันว่าพระพุทธรูปที่สัตตมหาสถานนะครับ อันนี้ก็หล่อขึ้นพร้อมกันกับ พระปัญจวัคคีย์นี้หล่อจากทองแดงนะครับเดี๋ยวเราจะไปดูทางด้านล่างกันต่อนะครับ ต่อไปเราจะไป ด้านล่าง